อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ สิบโมงเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมหกค่ะ ร้องทำไมลูก เกิดความวุ่นวายค่ะพี่น้องค่ะ สงสัยจะหิวนมอีกแล้ว เกิดความวุ่นวาย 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 <laughs> ตัวขาวนี่ ยังไม่ลืมตาอีกข้างนะคะ น้องไอวี่ ตุตะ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  ตุตะตุตะ เอาเอา เอา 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 เกิดความวุ่นวายค่ะ เอาตามหาเต้า เอา ตามหาเต้าเจอไหม ตามหาเต้าเจอไหม เอา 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 ให้นมลูกสิคะ คุณแม่ เอา ให้นมลูกสิคะ คุณแม่เอิ้นขวัญ คุณแม่เอิ้นขวัญ คุณพ่อจอนนี่ คุณลูก แอนนี่ เอมมี่ ไอวี่ นกสีขาวนี่ยังไม่ลืมตาเลยนะคะ ข้างหนึ่ง เพิ่งลืมข้างเดียวแก หนูเพิ่งลืมตาข้างเดียว น้องไอวี่ <laughs> เข้าไม่ได้เลยลูกไหนนะแม่ยายดูสิ เนี่ยค่ะ ตาข้างซ้ายยังลีลีอยู่ เอาเอา เอา สู้เขา เอา ตัวเล็กสู้เขา เอา พี่หนึ่งกับพี่สองนี่เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิง คนนี้คนแรกชื่อน้องแอนนี่ น้องเอมมี่ ผู้หญิงทั้งคู่ น้องไอวี่ เด็กชายครับ มีพวงหางเหมือนพ่อครับ ตรงนี้ครับ อืม พ่อผมไปเห่าอะไรไม่รู้ครับ อืม เด็กๆได้สิบหกวันแล้วนะคะ กินนมเก่งบ่คะเนี่ย สู้ตายสู้สู้อีแลสู้สู้ <laughs> สู้สู้ลูกสู้สู้ กินนมเก่งมากเลย สู้สู้ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย